สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับเจอกับผมอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด เอ เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพต้นยูสคาร์วันนี้มีอัปเดตรถกระบะ rare item นะครับเป็นคันที่หายากนะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า ดีเซล วี เอ็น Turbo มาพร้อมเกียร์ออโต้คันนี้เป็นตัว Minor Change ภายในดำนะครับปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นี่ครับคุณผู้ชมที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้ห้าสปีดนะครับสีขาวหล่อๆสี่ประตูตัวหายากเลยคันนี้นะครับเป็นกระบะ rare item อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเอาไว้ใช้งานคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับมาไวออกไวมากครับคุณผู้ชมเพิ่งได้เข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับรุ่นนี้มีคันเดียวจริงๆนะฮะเป็น PRERUNNER นะครับยกสูงสี่ประตูสีขาวนี่ครับหน้าตาของเขานะฮะโฉมหน้าแชมป์แล้วนะครับปี สิบสี่จุดสิบห้า Minor Change ด้วยภายในเป็นบอดี้สีดำนะครับเครื่องเสียงก็ built-in มาจากโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นกระบะยกสูงสี่ประตูอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหากระบะราคาเบาๆคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับเลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นี่ครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับตะแกรงหน้าเป็นตัวสีเทานะครับหน้าแชมป์ที่เราคุ้นเคยกันไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกให้ครบเลยนะครับกระจกมองมุมด้านซ้ายมีมาให้นะครับบริเวณคิ้วล้อนะครับผมขนาดใหญ่นะครับเพิ่มเติมมาให้นะครับแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับสี่ประตูยกสูงนี่ครับสวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะฮะแล้วก็ราคานะฮะมาดูว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับนี่ครับด้านหน้าให้ดูกันก่อนเลยนี่ครับโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับมีตัวระบายอากาศด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เป็นตัวหายากด้วยนะครับเครื่อง สองพันห้า ดีเซลมาพร้อมเกียร์ออโต้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะได้เกียร์ออโต้ห้าสปีดนะครับนี่ครับด้านหน้า Vigo Champ นะครับรุ่นนี้หายากนะครับคุณผู้ชมมาไวติดจองไวมากขายไวมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับนี่ครับช้าอาจจะไม่ทันนะฮะนี่ครับรายละเอียดรอบคันนะด้านหน้าซ้ายขวาโครงสร้างเดิมนะฮะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเดิมโรงงานนะครับดิสเบรกหน้าดำหลังนะครับนี่ครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับน็อตหกรูดิสเบรกหน้าดำหลัง บันไดข้างนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีปีนฟุตบาท ก็เดิม standard โรงงานเลยจะเป็นสีอลูมิเนียมแบบนี้นะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ใส่ให้เรียบร้อย ติดฟิล์มให้เรียบร้อย มือจับโครเมียมเดิมโรงงานกุญแจนะครับ เป็นรีโมทนะครับ มีดอกสำรองให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ บันไดข้างซ้ายขวานะครับ ก็ standard นะครับ เดิมของเขาเลยนะครับ บันไดข้างนะฮะเดิมๆเลยนี่ครับ มือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะรีโมทมีดอกสำรองให้ครบนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะค่อนข้างหายากนะครับรถรุ่นนี้มาไวติดจองไวมาก เพราะว่าความนิยมความต้องการยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายๆเลยเป็นรถที่น่าใช้ครับคุณผู้ชม เครื่องทนเกียร์ทนนะฮะ maintenance เนี่ยไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกไม่แพงด้วยนะฮะนี่คือข้อดีของ Toyota ซื้อง่ายขายคล่องด้วยนะครับ เป็นรถตลาด แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะครับคุณผู้ชม และเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับนี่ครับ สองจุดห้า ตัว E ออโต้นะครับ ผู้หญิงก็ใช้งานได้นะครับ ขับง่ายๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เป็นตัว Vigo Champ นะครับ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ Minor Change ภายในบอดี้ดำแล้วด้วยนะครับ มือจับโครเมียมเดิม กันชนท้ายมีมาให้ครบเลยนะฮะ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีน้ำเข้านะครับ ตัว liner กระบะนะฮะก็ยังสวยอยู่เลยนี่ครับ ไม่มีการบรรทุกของหนักนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจรีบด่วนนะครับ คันนี้ย้ำนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ ล่าสุดเลยนะครับ รุ่นนี้มาไวติดจองไวมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ต้องรีบกันหน่อยนะฮะถ้าช้าอาจจะไม่ทันนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ส่งรถทั่วประเทศเช่นกันนะครับ สนใจรีบด่วนเลยนะฮะนี่ครับล้อสวยนะ ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลย โป่งคิ้วซุ้มล้อนะครับ เพิ่มเติมตัว Highlander นะครับ ตัวสี่ประตูเขาทำโป่งคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะเพื่อรถให้ดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะครับ ดูใหญ่มากขึ้นนะครับ ฝาถังน้ำมันก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ออโต้ด้วย หายากมากๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โครงสร้างรอบคันเดิมๆนะ คิ้วกันศาสตร์ต่างๆ ก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณด้านบนนี่ครับ หลังคาเดิมๆโรงงานเลย กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ตัวโลโก้ Hilux นะฮะบริเวณประตูซ้ายขวาอยู่ครบนะครับ เป็นเครื่องดีเซล วี เอ็น Turbo ภาษีนะครับ ก็ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับภาษี นี่ครับสวยงาม กระจกมองมุมด้านซ้ายนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวระบายอากาศก็จะมีตัวครอบโครเมียมให้ด้วยนะครับ จมูกบริเวณฝากระโปรงนี่ครับ รถสวยน่าใช้ครับคุณผู้ชม ย้ำนะครับว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะฮะใครสนใจก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ รับข้อมูลติดต่อผมทิ้งไว้ให้ด้านล่าง สามารถแอดไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ขอด่วนนิดนึง เพราะว่าถ้าถูกใจแล้วเนี่ยรถเนี่ยมาไวไปไวจริงๆนะครับคุณผู้ชมรุ่นนี้นะครับหายาก ไปดูด้านในกันต่อเลยสำหรับเจ้า Vigo Champ นะครับ สี่ ประตูนะครับออโต้ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับนี่ครับไฟตัดหมอกก็ให้มาครบเลยนะ Diffusion ด้านหน้าก็จะเป็นสีเงินนะครับนี่ครับ ไปดูด้านในกันเลยครับคุณผู้ชมนะฮะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะกุญแจก็เป็นรีโมทแบบนี้นะครับนี่ด้านในเปิดประตูมาฟังคนขับกันเลยนี่ครับ ด้านในเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม ภายในบอดี้สีดำเป็นตัว Minor Change มาพร้อมเกียร์ออโต้ห้า สปีดแล้วนี่ครับ เกียร์ออโต้ห้า สปีดนะครับ เครื่องเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี Bluetooth นะครับ built-in จากโรงงานเลยนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์บิดบิดแบบนี้นะครับ ตามเอกลักษณ์ของ Vigo Champ เลย ภายในเป็นบอดี้สีดำแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ Minor Change นะฮะปี สิบสี่จุดสิบห้า บอดี้ดำแล้วนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลย ได้ สี่ ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆ สติกเกอร์นะครับ ความดันลมยางต่างๆ ยังอยู่ครบหมดเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะน็อตกาบประตูต่างๆ ก็สมบูรณ์เดิมๆนะครับ นี่ครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ให้ดูกันก่อนเลย ด้านหลังเบาะหลังนะครับ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นกันนะครับ แผงประตูก็จะเป็นดำเช่นกันนะครับ นี่ฮะ เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของรีบจองเข้ามา ถ้าช้าผมการันตีด้วยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รถสวยเราคัดคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าอีกแล้ว นี่เพดานสวยนะครับ นี่ครับเพดานต่างๆนะฮะ ภายในบอดี้สวยเบาะไม่มีขาดนะครับ แล้วก็พื้นพรมต่างๆ ก็อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับพื้นพรมต่างๆ ก็สมบูรณ์หมดนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับ สวยเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ขับง่ายนะครับ ผู้หญิงก็ใช้งานได้ดี ผู้ชายก็ใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม แผงประตูต่างๆ ก็สวยงามเนียบๆเลย เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับคันนี้ใช้งานไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับไปดูเลขไมล์กัน นี่ครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ตัวปรับเบาะก็จะเป็นแบบหมุนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตัวพื้นพรมนะ Hilux Vigo ยังอยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีตัวกันขโมย Security กุญแจเป็นรีโมทนะครับ มีสำรองให้ครบเลยนะครับ ดูตัวเบ้ากุญแจรูกุญแจไม่มีเยินนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้ หนึ่ง บาน คือฝั่งคนขับ บุผ้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แผงประตูบุผ้าสีดำ แล้วก็บริเวณคอนโซลกระจกจะเป็นสีเทาแบบนี้ ปุ่มจะเป็นสีดำ นะครับ central lock ต่างๆ ก็มีให้ครบเลยนะครับ อ่าแล้วครับ มาลองสตาร์ทรถกันดูนะครับคุณผู้ชม อ่า นี่ฮะ ขออนุญาตขึ้นด้านบนนิดนึง เครื่องเสียงนะครับ เป็น built-in เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัว minor change นะ ปี สิบสี่ และปีจดสิบห้า ด้วย มาดูเลขไมล์กัน เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดูเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม ไมล์เดิมแท้ศูนย์ แล้วก็ดูพวงมาลัยนะครับ ผิวพรรณดีมาก ไม่มีรอยถลอก ปุ่มต่างๆ ยังอยู่ครบหมดนะฮะ รถ rare item สภาพดีขนาดนี้หายากนะครับ เพื่อนๆใดสนใจต้องรีบกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลย มีบริเวณปุ่มนะครับ นี่ครับ พวงมาลัย multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลย ปรับ channel ปรับโหมดได้นะครับ นี่ครับ ปรับ เอฟ เอ็ม นะฮะ ซี ดี ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธ รับโทรศัพท์ได้นะครับ คันนี้สวยงาม นี่ครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ เกียร์ออโต้ ห้า สปีด นี่ครับ เกียร์ออโต้ ห้า สปีด นะครับ เป็น ดี สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนโซลเกียร์สวยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ เบรกมือต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ มีปุ่ม shift lock ให้ด้วยนะครับ เบาะเดิมโรงงานไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตาต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ นี่ Vigo Champ นะครับ สิบสี่จุดสิบห้า รถ rare item หายากนะครับ สองจุดห้า E PRERUNNER สี่ ประตูยกสูงมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้ ในราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานไปเท่านี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ใครสนใจคันนี้ติดต่อด่วนเลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือรีบ add ไลน์เข้ามา วันนี้ วันที่หกไหมฮะ วันนี้วันที่หกหรือวันที่เจ็ดผมไม่แน่ใจนะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ใครสนใจรีบด่วนนะ วันนี้ล่าสุดเข้ามาล่าสุดวันนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ วันนี้วันที่เจ็ดมกราคมนะครับคุณผู้ชม นะฮะ เจ็ดมกราคมเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ กว่าๆก่อนเที่ยงนะครับผมมาอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เจ้า Toyota Hilux Vigo Champ PRERUNNER สี่ประตูออโต้ สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ตัว Minor Change ไมล์แสนสอง รถสวยคุณภาพเกรด A อีกหนึ่งคันเข้าใหม่ และก็เป็นรถที่หายาก rare item นะครับ มาไวออกไวนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับคอนโซลด้านหน้าก็สวยเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของรถคนเดิมเนี่ยดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ครบเลยนะครับ เก๊ะใส่ของต่างๆนะครับ นี่ครับภาษีพรบต่างๆมีให้ครบนะครับ คู่มือการใช้งานต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ฮะนี่สวยงามนะครับ สนใจรีบด่วนเลยนะฮะนี่ครับซองหนังนะครับ ซี ดี นะครับบอกรายละเอียดการใช้งานต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับ เพื่อนๆสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ตามที่แจ้งไปเลยนะฮะมาไวติดจองไวแน่นอนนะครับ มาไวออกไวนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ไมล์แสนสองนะนี่ครับ ปี สิบสี่จุดสิบห้า ด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้ด่วนเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนนะฮะซองหนังก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวพรบต่างๆนะฮะอยู่ครบหมดเลยภาษีนะครับ กุญแจสำรองต่างๆก็มีให้ครบนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องกับสีหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับหลังคงหลังคาก็เดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะร่องหลังคาเดิมๆไม่มีด่างนะครับ ไม่มีจอดตากแดดแบบหลังคาซีดด่าง สีถลอกไม่มีนะครับนี่ครับนี่ก็สตาร์ทรถอยู่นะครับคุณผู้ชม มีที่วางแก้วน้ำด้านซ้ายขวาดึงออกมาได้นะฮะลองเปิดไฟหน้าให้ดูเปิดไฟท้ายให้ดูกันนะฮะไฟตัดหมอกอ่ะนี่ฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องปิดท้ายกันด้วยนะครับ ย้ำนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้วันที่เจ็ดมกราคมนะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับรถสวยน่าใช้ Vigo Champ สี่ประตู Prerunner ยกสูง สองจุดห้า E Auto สิบสี่จุดสิบห้า ไมล์แสนสอง ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบด่วนวนให้ดูรอบคันกันก่อนนะฮะนี่ครับนี่ฮะด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายต่างๆก็ติดครบหมดนะฮะเป็นตัว สองจุดห้า ตัว E รุ่นนี้หายากนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเป็น สองจุดห้า E ออโต้เลยหายากมากนะครับ ได้สีขาวด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วไมล์เนี่ยใช้งานไปแค่แสนสองเองรถปีสิบสี่กดใช้งานปีสิบห้านะครับนี่ฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกระจกหลังไล่ฝ้าต่างๆหัวเก๋งหลังอยู่ครบเลยนะฮะตัว liner ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับนี่ครับรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะประตูฝั่งซ้าย ดูกันแผงประตูต่างๆก็สภาพสวยเนียนกริบเลยกระจก นะครับเดิมๆโรงงานนะครับภายในสวยได้สี่ประตูยกสูงด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ นะ Vigo Champ ตัวนี้หายากนะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาขอด่วนนะครับเดี๋ยวรถติดจองไปจะเสียดายนะครับ หลายท่านโทรเข้ามาช้านะครับรถมาไวไปไวนะครับ นี่ครับน็อตเน็ตเดิมหมดนะครับกับประตูต่างๆนะฮะนี่ครับน็อตเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขันเลย นะขอบยงขอบยางดึงได้หมดนะครับ คอนโซลเกียร์ก็สวยงามนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะครับ ตัว scuff plate ต่างๆเฟรมต่างๆไม่มีแตกนะครับนี่ครับ สวยงามน่าใช้งานนะครับ Vigo Champ เนี่ยใช้งานดีนะครับ แล้วก็ได้ทั้งกระบะได้ทั้งโดยสารก็ได้นะครับไฟหน้า ไฟตัดหมอกต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวโครงสร้างห้องเครื่องของเจ้า Vigo Champ เข้าใหม่คันนี้กันตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันก็เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองจุดห้า นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องก่อนเลยนะฮะดูตัวเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องใสมากครับคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องใสนะครับซีลเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับแห้งสะอาดใสเลยนี่รถสวยใช้งาน น้อยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า วิ่งไปแสนสองถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมไมล์เดิมแท้เช็คศูนย์แล้วเครื่องยนต์เนี้ยใสมาก นี่ครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับรถ rare item หายากคันนี้ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับดีมาก นี่ครับเครื่องยนต์ใสมากคุณผู้ชม นะครับปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับฝากระโปรงเดิมโรงงาน นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับขอบยางแผ่นกันความร้อนต่างๆสติกเกอร์ต่างๆนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับนี่ครับแก้มซ้ายแก้มขวานะน็อตเดิมโรงงานแผ่นเพจนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะฮะแผ่นเพจปี สองพันสิบสี่ นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมคานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ยังอยู่เลยนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับ ตัวโค้ดตัวเลขต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับรอยกัดสีขอบยางเม็ดอาร์คสติกเกอร์เหรียญบาทซ้ายขวานะครับโค้ดตัว อาร์ ตัว แอล ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับแก้มขวาเดิมๆนะครับนี่ ปั๊มเบรกต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับปั๊มเบรก เอ บี เอส กรองอากาศน้ำยาหล่อเย็นนะครับต่างๆอยู่ครบหมดเลย นี่ครับรถสวยมากคันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยใครสนใจหรือว่าดูรีวิวนี้แล้วนะครับสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับรถรุ่นนี้ต้องบอกคุณผู้ชมกันเลยว่าเป็นรถที่หายากแล้วก็สภาพสวยขนาดนี้ไมล์แสนสองนะครับได้สี่ประตูออโต้ด้วยนะครับปี สองพันสิบสี่ Minor Change นะครับจดใช้งานปี สิบห้า ภายในดำเรียบร้อยแล้วนะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับได้สีขาวด้วยนะครับครบถ้วนเลยคันนี้นะครับองค์ประกอบทุกอย่างสมบูรณ์สวยงามนะครับตามที่แจ้งไปเลยสนใจอย่างไรให้รีบโทรเข้ามาหรือว่ารีบติดต่อเข้ามาด่วนนิดหนึ่งนะครับก่อนรถติดจองวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้แล้วนะสนใจอย่างไรก็รีบโทรเข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยมีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถทั่วประเทศเช่นกันนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเข้าใหม่นะครับผมสวัสดีครับ